มาพาเพื่อนๆมาชมแตง แตงนี่ก็คือผีเสื้อมาผสมเกสรให้เราละ น่าจะได้กินอยู่ นี่เนาะ ตอนแรกๆตอนที่ดอกไม้ยังไม่บาน เราก็ผสมเกสรให้กับแตงเอง พอดอกไม้บานและผีเสื้อมา ก็มาช่วยผสมเกสรให้ละ ดูถั่วกำลังแตกยอดออกมาใหม่เนี่ยตามนี้ เดี๋ยวก็ได้กินอยู่เรื่อยๆ ถั่วฝักยาว เนี่ยดอกเขา เนี่ยเดี๋ยวกำลังแตกขึ้นมา นี่แตกออกไปละ เนี่ย พอได้เก็บกินเดี๋ยวค่อยลงเพิ่ม อันนี้ก็คือกล่อง แม่รัฐจะเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็จะลงผักนะคะ ลงผักสลัด เนี่ยมากองไว้ตรงนี้ก่อน ว้า มาดู มาดู ขึ้นละข้าวโพด ข้าวโพดที่ลงไว้ 1 2 3 4 5 5ต้นขึ้นละ คิดว่าจะไม่ขึ้น โอ้ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว นี่ เอา นี่ขึ้นอีก 5 แล้วก็ 6 7 8 9 โอ้ 9ต้นอยู่นะ ข้าวโพดนะคะ นี่จะเป็นมะเขือเทศ 10ต้น 10 ต้น มะเขือเทศ จะได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย มะเขือเทศเรา ปลูกไว้ตรงนี้ แปลงน้อยๆตรงนี้ ถ้าฝนตกหนักก็จะเอาอะไรมาปิดไว้ก่อน เพราะว่าวันก่อนอะลงตรงนี้แหละ พอฝนตกใส่ก็เข้าไปละ คราวนี้ถ้าตกเราก็จะเอาอะไรมาปิดไว้ก่อน เพราะต้นเขายังไม่โต ต้นเขาอ่อนๆอยู่เลยมะเขือเทศ เนี่ย เดี๋ยวก็มีข้าวโพด ดูว่าจะได้กินไหม สวนน้อยๆ ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ 10ต้นพอดีเลย ผักบุ้งจีน ผักบุ้งแดง แบบปลูกไว้พอได้เก็บ ไม่ได้แบบตั้งใจปลูกแบบโน้นที ว่าจะทำเพาะผักบุ้ง ก็ไม่ได้ทำ ผักบุ้งอ่อนนะ ไม่ได้ทำที ว่างๆก่อนอะไรสะดวกสะดวกให้งานลงตัวหลายๆอย่าง แล้วก็ค่อยทำ โอ้ดีใจ ข้าวโพดขึ้นแล้ว ฝั่งด้านโน้นจะเป็นดอกไม้กับแปะตำปึง เดี๋ยวไปดูสิ เนี่ยแปะตำปึงจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เนี่ยกำลังขึ้นเลยเนี่ย เนี่ยกินกับขนมจีนอร่อยมาก เนี่ยแปะตำปึง เนี่ยเป็นแบบเนี้ย นะ ปลูกไว้ แม่รัฐก็ปลูกไว้อย่างละเล็กอย่างละน้อยแหละนี่เขากำลังแตกขึ้นมา เสียบไว้หมดเลยทุกจุดเลยแปะตำปึง นี่เป็นต้นถั่วสองต้นนี้ต้นถั่ว นี่จะเป็นตำลึง มะระขี้นก ไม่งามเราจะต้องตัดใบไปกินละ ได้คงจะไม่ได้กินลูก เดี๋ยวค่อยเอามะระจีนมาลง เนี่ยใบแห้งๆแล้วก็เด็ดออก ทำปุ๋ยต่อ เดี๋ยวค่อยเด็ดออกให้เขาแตกขึ้นมาใหม่อันนี้ เก็บไปกินกับอะไรก็อร่อยเอาไปผัดใส่ข้าวอร่อยใบโหระพา เนี่ยวันก่อน แม่รัดแต่งกิ่งให้เขาเนี่ยกำลังแตกขึ้นมาใหม่เลย ไปผัดใส่ข้าวนะอร่อย หอม มาดูผักกาดหินแม่รัด ผักกาดหิน เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้ถอนไปกินแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้โตกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งก่อน ได้ถอนไปกินแล้วก็นี่ก็ผักชีลาว โรยๆไว้แล้วก็ขึ้น ให้เขาโตเดี๋ยวเราไปออมใส่ไก่ นี่ผักแพรว ติดง่ายมากเลยผักแพรว กินกับเมนูอีสานนะ ผักชีลาว ผักกาดหินผักแพรว สะระแหน่ต้องใส่ลาบเนี่ย ไม่งาม ดิน ไม่ร่วน ก็เลยไม่งาม เนี่ยไปกินกับป่นปลานะผักกาดหินนี่ อันนี้ก็ไม่งามเดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ สะระแหน่ หอม นึกถึงลาบเลย หอมชื่นใจ หนอนลงหนอนลงดู ขนาดว่า โหระพากลิ่นฉุนๆนะ โหระพามั่งกะเพรามั่งนี่หนอนชอบมากเลย กินทุกอย่าง คิดว่าเขาหนอนจะไม่มาลงก็มาลง เห็นไหมเนี่ย คอยเด็ดออกอยู่เรื่อยเลย นี่โหระพาแม่รัตน์ตัดเพื่อให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ ตัดไปกิน เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า